สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องออนไลน์แมนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนปั๊มผู้ติดตามหรือปั๊ม follow IG นะครับซึ่งในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผู้ติดตามผมนะครับก็มีอยู่ 8,721 ผู้ติดตามนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาปั๊มเพิ่มนะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะปั๊มนะครับก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกริ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องออนไลน์แมนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของวิธีการปั๊มผู้ติดตาม IG กันได้เลยนะครับวิธีการปั๊มของผมนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับผมก็จะปั๊มกับเพจตัวนี้นะครับซึ่งเพจตัวนี้นะครับเขาก็มีในส่วนของผู้ติดตามนะครับมากถึง 30,209 ผู้ติดตามนะครับถือว่าเยอะพอสมควรด้านล่างนะครับก็จะมีพวกรีวิวต่างๆนะครับอันนี้ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับก็ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับผมได้ทำการติดต่อแอดมินไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบแอดมินสักครู่นะครับผมก็ได้ตอบแอดมินไปว่า ผมนะครับต้องการจะปั๊มในส่วนของ follow IG นะครับและแอดมินนะครับก็บอกว่าทางร้านนะครับก็เขามีทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับตรงนี้นะครับราคาของคนไทยก็จะสูงกว่าต่างชาตินิดหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะปั๊มในส่วนของต่างชาตินะครับ ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเขามีบริการปั๊มหลายตัวเลยนะครับไม่ใช่เป็นส่วนของเพิ่ม follow IG นะครับเพิ่ม follow IG ต่างชาติเพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดวิว IG นะครับเพิ่ม follow เพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับใครสนใจอยากจะปั๊มในส่วนของโซเชียลไหนก็สามารถลองติดต่อสอบถามแอดมินดูได้นะครับก็มีในส่วนของแอดมินนะครับคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับใครที่อยากจะปั๊มด้วยตัวเองก็สามารถเข้าไปในส่วนของลิงก์ตรงนี้ได้นะครับก็จะสามารถปั๊มได้ด้วยตัวเองนะครับส่วน รายละเอียดอื่นๆนะครับก็ให้ดูตรงนี้เลยนะครับในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเขาก็มีในส่วนของทีมงาน support ตลอด 24 ชั่วโมงการปั๊มนะครับก็จะไม่ใช้ส่วนของรหัสผ่านนะครับก็ในส่วนของร้านนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของราคานะครับและในส่วนของรายการฟอร์นะครับตรงนี้สามารถเข้ามาดูหรือขอแอดมินดูได้นะครับซึ่งการปั๊มนะครับราคาของคนไทยนะครับก็จะสูงกว่าต่างชาตินะในส่วนของการปั๊มนะครับเขาก็จะไม่ใช้ส่วนของรหัสผ่านนะครับนี่เลยครับไม่ใช้ส่วนของรหัสผ่านการปั๊มนะครับและยอดเงินนะครับแอดมินก็ยินดีคืนเงินเริ่มต้นนะครับอยู่ที่100ฟอร์นะครับราคาก็จะอยู่ที่59นะครับและสูงสุดนะครับอยู่ที่ 100,000 follow นะครับราคาก็อยู่ที่ 1,999 นะครับแถมฟรีนะครับอีก 20,000 follow นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาปั๊มในส่วนของ follow นะครับ500 follow นะครับก็ราคาอยู่ที่120นะครับ สนใจ500 follow แล้วก็ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 120 บาทนะครับ ก็ราคานะครับก็ถือว่าไม่สูงนะครับในส่วนของต่างชาตินะครับ แต่ในส่วนของราคาของคนไทยนะครับ ก็จะสูงขึ้นจะสูงไปหน่อยนะครับ จะสูงกว่าต่างชาตินิดหน่อยนะครับในส่วนของตรงนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางในการติดต่อนะครับ ไว้ให้ทุกคนได้นะครับ ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็สามารถนำในส่วนของตัว QR Code ตรงนี้นะครับ ไปสแกนเพื่อชำระยอดได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้ก็เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตออกไปชำระยอดสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับนี้นะครับผมก็ได้ทำการชำระในส่วนของยอดนะครับ ให้แอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินก็จะให้เรานะครับส่งในส่วนของชื่อ IG นะครับ และในส่วนของตรงนี้นะครับ เพื่อความแน่นอนนะครับ ให้ทุกคนนะครับแคปในส่วนของหน้าจอประมาณนี้ส่งให้แอดมินนะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับผู้ติดตามของผมนะครับก็มีอยู่ 8,721 คนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าหลังจากที่แอดมินเริ่มปั๊มนะครับ จะใช้ส่วนของเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปนะครับให้ทุกคนได้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปนะครับ หลังจากที่แอดมินได้ทำการเริ่มปั๊มนะครับ หรือไม่ก็หลังจากที่แอดมินได้ทำการปั๊มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ หลังจากที่รอนะครับไม่ถึง 20 นาทีนะครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้ทำการส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็แอดมินเริ่มปั๊มให้เรานะครับ ตอนเวลา 17:32 นะครับ และแอดมินนะครับก็ส่งงานให้เรานะครับ อยู่ที่เวลา 17:46 นะครับ จากยอดวิวนะครับมีจากยอดไลค์นะครับมีอยู่ 8,722 follow นะครับ และตอนนี้ก็เพิ่มมา 9,394 follow นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่ายอดจะขึ้นหรือไม่นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ยอดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยอดมานะครับ ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 9,621 ผู้ติดตามนะครับ ก็สามารถปั๊มได้จริงนะครับ ในส่วนของตรงนี้ใครที่สนใจนะครับ อยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางในการปั๊มช่องทางในการติดต่อนะครับ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิป หรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพจจริงนะครับเขามีในส่วนของผู้ติดตามมากถึง 30,210 ผู้ติดตามนะครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาปั๊มให้ทุกคนได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ